สวัสดีค่ะ ชั่วโมงนี้พบกับคุณครูเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มาตรฐานตัวชี้วัด ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆ ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสอง บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่าน ท สองจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง คัดลายมือ ตัวบรรจง เต็มบรรทัด จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อ่านสะกดคำและอ่านเป็นคำที่ประสมสระอะได้ถูกต้อง สอง เขียนสะกดคำที่ประสมสระอะได้ถูกต้อง สระอะเป็นสระเสียงสั้น สระอะ อะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เมื่อมีตัวสะกดจะใช้รูปไม้หันอากาศ เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นแทน กิจกรรมพัฒนาความรู้ อ่านคำสระอะมีตัวสะกด กัง สะกดว่า กอ อะ งอ กัง จัง สะกดว่า จอ อะ งอ จัง ดัง สะกดว่า ดอ อะ งอ ดัง ตัง สะกดว่า ตอ อะ งอ ตัง บัง สะกดว่า บอ อะ งอ บัง ปัง สะกดว่า ปอ อะ งอ ปัง อัง สะกดว่า อ อะ งอ อัง ขัง สะกดว่า ขอ อะ งอ ขัง ฉัง สะกดว่า ฉอ อะ งอ ฉัง ถัง สะกดว่า ถอ อะ งอ ถัง ผัง สะกดว่า ผอ อะ งอ ผัง ฝัง สะกดว่า ฝอ อะ งอ ฝัง สัง สะกดว่า สอ อะ งอ สัง หัง สะกดว่า หอ อะ งอ หัง งัง สะกดว่า งอ อะ งอ งัง ยัง สะกดว่า ยอ อะ งอ ยัง นัง สะกดว่า นอ อะ งอ นัง รัง สะกดว่า รอ อะ งอ รัง วัง สะกดว่า วอ อะ งอ วัง มัง สะกดว่า มออะงอ มัง ลัง สะกดว่า ลออะงอ ลัง พัง สะกดว่า พออะงอ พัง คัง สะกดว่า คออะงอ คัง ฟัง สะกดว่า ฟออะงอ ฟัง ทัง สะกดว่า ทออะงอ ทัง ซัง สะกดว่า ซออะงอ ซัง ชัง สะกดว่า ชออะงอ ชัง กำ สะกดว่า กออะมอกำ จำ สะกดว่า จออะมอ จำ ดำ สะกดว่า ดออะมอ ดำ ตำ สะกดว่า ตออะมอ ตำ บำ สะกดว่า บอ อะ มอ บำ ปำ สะกดว่า ปอ อะ มอ ปำ อำ สะกดว่า อ อะ มอ อำ ขำ สะกดว่า ขอ อะ มอ ขำ ฉำ สะกดว่า ฉอ อะ มอ ฉำ ถำ สะกดว่า ถอ อะ มอ ถำ สำ สะกดว่า สอ อะ มอ สำ งำ สะกดว่า งอ อะ มอ งำ ยำ สะกดว่า ยอ อะ มอ ยำ นำ สะกดว่า นอ อะ มอ นำ รำ สะกดว่า รอ อะ มอ รำ มัม สะกดว่า มอ อะ มอ มัม ลำ สะกดว่า ลอ อะ มอ ลำ พำ สะกดว่า พอ อะ มอ พำ คำ สะกดว่า คอ อะ มอ คำ ทำ สะกดว่า ทอ อะ มอ ทำ ซำ สะกดว่า ซอ อะ มอ ซำ ไก สะกดว่า กอ อะ ยอ ไก ใจ สะกดว่า จอ อะ ยอ ใจ ได สะกดว่า ดอ อะ ยอ ได ไต สะกดว่า ตอ อะ ยอ ไต ใบ สะกดว่า บอ อะ ยอ ใบ ไป สะกดว่า ปอ อะ ยอ ไป ไอ สะกดว่า อ อะ ยอ ไอ ไง สะกดว่า งอ อะ ยอ ไง ใน สะกดว่า นอ อะ ยอ ใน ไร สะกดว่า รอ อะ ยอ ไร ไว สะกดว่า วอ อะ ยอ ไว ไม สะกดว่า มอ อะ ยอ ไม ไล สะกดว่า ลอ อะ ยอ ไล ไพ สะกดว่า พอ อะ ยอ ไพ ไทย สะกดว่า ทอ อะ ยอ ไทย ชัย สะกดว่า ชอ อะ ยอ ชัย กิจกรรมพัฒนาความรู้ รู้จักความหมายของคำสระอะ ขัง คือให้อยู่ในที่ปิดล้อมซึ่งมีขอบเขตจำกัดและปิดทางออกไว้ เช่น ขังนกไว้ในกรง ขังไก่ไว้ในเล้า ขังตัวประกันไว้ในตึกร้าง ชัง คือการเกลียด รังเกียจ ไม่ชอบ ไม่รัก เช่น ชังน้ำหน้า ชัย คือการชนะ ความชนะ ซัง คือต้นข้าวที่เหลือจากเกี่ยวรวงแล้ว ถัง คือภาชนะก้นลึกจำพวกหนึ่งใช้ตักน้ำหรือตวงสิ่งของ เป็นต้น ฝัง ทำให้จมลงไปใต้พื้นทั้งหมดหรือบางส่วน เช่น ฝังศพ ฝังสมบัติ ฝังเสา พัง คือทลาย เสียหาย กระจัดกระจาย เช่น โต๊ะพัง รถพัง ฟัง คือรับเสียงด้วยหู ตั้งใจรับเสียง ได้ยิน เช่น ฟังเพลง ฟังครูสอน ภัย คือสิ่งที่น่ากลัว อันตรายต่างๆ เช่น อุทกภัย วาตภัย อุบัติภัย รัง ที่ซึ่งสัตว์พวกมด หนู แมลง และนก เป็นต้น ทำขึ้นเพื่ออยู่อาศัย หรือเพื่อวางไข่ ฟักไข่ และเลี้ยงลูก ลัง ภาชนะรูปสี่เหลี่ยมคล้ายหีบ ทำด้วยไม้ กระดาษ พลาสติก เป็นต้น สำหรับบรรจุสิ่งของ วัง ที่อยู่ของเจ้านาย ถ้าเป็นที่อยู่ของพระมหากษัตริย์ เรียกว่า พระราชวัง หรือพระบรมมหาราชวัง วัย ระยะของอายุ ช่วงอายุ เช่น วัยเด็ก วัยผู้ใหญ่ วัยชรา กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจ ฉันมีชื่อว่าอะไร ข้อหนึ่ง กอไก่ ขัง ขอไข่ รัง คอควาย วัง ข้อหนึ่ง ตอบข้อกอไก่ ขัง ข้อสอง กอไก่ ชัย ขอไข่ ภัย คอควาย วัย ข้อสองตอบข้อกอไก่ ชัย ข้อสามกอไก่ถัง ขอไข่ลัง คอควายอัง ข้อสามตอบข้อกอไก่ ถัง ข้อสี่กอไก่ฝัง ขอไข่พัง คอควายฟัง ข้อสี่ตอบข้อกอไก่ ฝัง ข้อห้ากอไก่ฝัง ขอไข่พัง คอควายฟัง ข้อห้าตอบข้อขอไข่ พัง ข้อหกกอไก่ ฝัง ขอไข่พัง คอควาย ฟัง ข้อหกตอบข้อคอควาย ฟัง ข้อเจ็ดกอไก่ชัย ขอไข่ภัย คอควาย ไว ข้อเจ็ดตอบข้อขอไข่ ภัย ข้อแปดกอไก่ขัง ขอไข่รัง คอควาย วัง ข้อแปดตอบข้อขอไข่รัง ข้อเก้ากอไก่ขัง ขอไข่รัง คอควายวัง ข้อเก้าตอบข้อคอควายวัง ข้อสิบกอไก่ชัย ขอไข่ภัย คอควายไว ข้อสิบตอบข้อคอควายไว ค่ะ ชั่วโมงนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้การอ่านคำสระอะมีตัวสะกด คุณครูขอปรบมือให้กับคนเก่งนะคะที่สามารถตอบคำถามได้ครบทุกข้อ และขอชมเชยสำหรับนักเรียนที่มีความตั้งใจในการฝึกอ่านคำ สำหรับชั่วโมงนี้คุณครูขอฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ